ตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศบริเวณย่านสถานีบ้านโป่ง ตอนนี้รถบดรถอัดถนนนะครับกำลังบดอัด บริเวณสถานีบ้านโป่งนะครับ เพื่อจะวางทางรถไฟทางคู่นะครับ ในขณะที่ขบวน สินค้านะครับ รับส่งสินค้านะครับ เก้าแปดห้า นะครับ กำลังจะ เข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับกำลังดึงแผงเหล็กมากั้นแล้วนะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับ ขบวนที่ เก้าแปดห้า นะครับ วันนี้ กำลังเคลื่อนตัว ผ่านเครื่องกั้นทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งครับ นี่นะครับขบวนที่ เก้าแปดห้า นะครับ ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ สี่สองสองเจ็ด นะครับ เดี๋ยวจะเข้าจอด ขนถ่ายสินค้านะครับ บริเวณสถานี บ้านโป่งนะครับ ตอนนี้ขบวนกำลังจะเข้าจอดแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามีการ บดอัดนะครับ พื้นดินนะครับ ให้แน่นเพื่อจะมีการวางทางคู่นะครับ สายใต้นะครับ ตอนนี้รถก็ ทำงานกันไปนะครับ ส่วนขบวนก็มาหยุดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ นี่ครับบริเวณสถานีบ้านโป่งนะครับ จะเห็นว่ามีการก่อสร้างนะครับ ขุด เจาะ นะครับ แล้วก็หล่อ นะครับ นี่เป็นบริเวณ สถานีบ้านโป่งนะครับ ที่ทำการปรับปรุงใหม่นะครับ ในโครงการรถไฟทางคู่นะครับ นี่ก็เป็นรถ รถเกตนะครับ กำลังบดอัดกันเลยวันนี้ถือว่าเร่งงานกันน่าดูเลยนะครับ บริเวณ สถานีบ้านโป่งว่าหรูหราเลยทางรถไฟแค่สถานี นะครับรถไฟน่าดู ที่เห็นยากนะครับ นี่นะครับขบวน เก้าแปดห้า นะครับ เคลื่อนตัวออกจาก สถานีบ้านโป่งแล้วนะครับ เดินทางต่อไปนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเครื่องกั้นทางด้านใต้ของสถานีบ้านโป่งนะครับ นี่ครับย่านบ้านโป่งเราจะเห็นว่า สร้าง มีการก่อสร้างกันน่าดูเลยช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าเร่งกันนะเร่งอยากให้งานเสร็จไวๆนะครับ ช่วงสถานีบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับขบวน เก้าแปดห้า นะครับ ก็ ผ่านเครื่องกั้นนะครับทางด้านใต้นะครับของ สถานีบ้านโป่งไปแล้วนะครับ นี่นะครับผ่านไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับ ช่องหนอมไหน ชาแนล ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ